สวัสดีครับทุกคนครับ พาทุกคนมาไหว้พระกันครับที่วัดใหม่สุปดิษฐ์ครับผม ที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับเป็นวัดที่ สวยงามมากเลยครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆครับเจอ รูปปั้นของ พญานาคเยอะมากเลยครับทุกคน ซึ่ง จัดไว้ได้ งดงามมากต้องใช้คำพูดนี้เลยครับ เห็นไหมฮะจะพาทุกคนเดินชมไปเรื่อยๆนะครับชมความงดงามเพราะบาง บางทีผมก็บรรยายให้ฟังไม่ถูกครับว่ามันงดงามแค่ไหนอยากให้ทุกคนได้มา มาชมเองอะครับว่ามันมีความวิจิตรแค่ไหนครับ กับ งานศิลปะที่มันเกิดขึ้นครับที่วัดใหม่สุประดิษฐ์ ที่นี่น่าจะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทุกคนน่าจะมาได้ครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับกรุงเทพมากครับ เห็นไหมฮะ สวยงามมากเลยครับ อันนี้ก็เป็นเป็นหน้า ประตูทางเข้าที่จะไปกราบองค์หลวงพ่ออยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ติดกับริมน้ำด้วยตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นฝั่งข้างหลังเมื่อกี้คือเราถ่ายคือข้างหน้าครับอันนี้ข้างหลังก่อนที่เราจะเข้าไปกราบองค์หลวงพ่อเนี่ยเราก็ต้องมาผ่านตรงจุดนี้ก่อนนะครับ แล้วจะพาทุกคนเดินชมไปเรื่อยๆนะครับความวิจิตรอ่าอันนี้เข้ามาข้างในแล้วครับ ข้างในแอร์เย็นสบายมากครับจากที่ร้อนๆมาครับเข้ามาในนี้ครับเย็นสบาย อ่าในนี้ก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งเหมือน ถ้าเปรียบเทียบให้ดู งดงามก็จะเหมือนเมืองบาดาลนั่นนะครับ แล้วก็มาลอดท้องพญานาคครับผม กราบหลวงพ่อ นี่น่าจะเป็นหลวงพ่อโตครับ ที่วัดป่าเลไลที่สุพรรณบุรีครับ ครับผมงดงามมากครับ อยากจะรู้ว่างดงามอย่างที่ผมพูดไหมก็ มาได้ครับ วัดใหม่สุประดิษฐ์ครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพครับทุกคน ก็จะพาทุกคนเดินชมไปเรื่อยๆนะครับรอบวัดครับ ชมความงดงามของวัดไปเรื่อยๆครับ ก็สงสัยนะครับคนว่าพระนี่ใช่ หลวงพ่อวัดป่าเลไลหรือเปล่าแต่ผมว่าใช่นะเพราะว่า เคยไปวัดหลวงพ่อวัดป่าเลไลแล้วก็ได้เห็นนะครับผมว่าน่าจะใช่หลวงพ่อที่วัดป่าเลไลครับ ในห้องนี้สวยมากเลยครับทุกคน ก็มาถึงอีกห้องนึงนะครับ ห้องที่มี มองเข้าไปไกลๆแล้วเห็นมี พระฤาษีอะครับเนาะสำหรับใครที่จะครอบให้เป็นสิริมงคลก็มาตรงนี้ ครับก็พาทุกคนเดินมาเรื่อยๆแล้วครับ จนถึงริมน้ำครับ พอเรามาถึงริมน้ำแล้วก็ อึ้งเลยครับ โอ้ฝั่งนี้สวยมากครับ ตรงริมน้ำครับ มีปู่พญานาคหันหน้าเข้า แม่น้ำเลยครับ พระอุโบสถครับ สีเหลืองอาราม แล้วก็มีองค์พญานาค เต็มเลยครับ สวยงามมากครับทุกคน บรรยายไม่ถูก อยากจะรู้ว่ามันสวยงามแค่ไหน มาครับทุกคน วัดใหม่สุประดิษฐ์ครับ ครับก็ถึงจุดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองย้อนกลับไปดูข้างบนอีกทีสิครับว่า ข้างบนในจุดที่เรายังไม่ได้เดินมีอะไรให้ชมบ้างครับ นี่แหละครับทุกคน สวยมากช้างสามเสียนครับ นี่ครับทุกคนชมไปเรื่อยๆเลยครับ
นะคะเราเรายังอยู่ในรอบนี้อยู่นะคะ ที่หมายถึงใคร
องค์พระสีวลีอะครับที่ องค์ใหญ่มากเลยครับ เดินมาอีกนิดนึงก็จะเจอกับศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินครับผม แล้วก็ ศาลของเสด็จพ่อรามห้าครับผม ครับเดี๋ยวก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาสักนิดนึงครับ เลี้ยงปลากันครับทุกคน ก็จบกับคลิปนี้ครับ ทริปไหว้พระที่วัดใหม่สุประดิษฐ์ครับทุกคน สวัสดีครับ